สวัสดีครับทุกคนวันนี้พา มาแกะกล่องของขวัญเย้ นี่กรรไกร แกะกล่องนี้ No, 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 no. No, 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 no. นี่อันนี้คือผ้าเช็ดตัว เดี๋ยวทำให้ดู นี่ผ้าเช็ดตัว อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัวอีก แล้วก็มีกระบอกน้ำนะ นี่กระบอกน้ำ นี่เขาจะแบบนี้ นี่กระบอกน้ำ อันต่อไปคืออันนี้ หม้อกระทะ หม้อกระทะ นี่ทำแบบนี้เลย นี่เปิดฝาออกมาก็มีอันนี้ ที่ถู นี่ แล้วก็ฝา อันนี้เป็นหม้อกระทะ นี่เป็นแบบนี้ที่กด เป็นหม้อทอดไข่ได้ด้วย แล้วก็ต้มมาม่า อย่างอื่นมา แกะ นี่ ไม่ใช่ อันนี้ผ้าห่ม อันนี้ก็เป็นนมนะนี่ มาแกะอันนี้กัน นี่ อันนี้เป็นจานหมี นี่จานหมีข้างหลังก็เป็นแบบนี้ แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มีจานหมีอีกอัน แล้วก็มีถ้วย แล้วก็มีถ้วยอีก แล้วทีนี้ก็จะแกะออกมา แล้วก็มีถ้วยอีก แล้วก็มีถ้วยอีก นี่ของที่มี แล้วก็มี